ฉันชอบมองดูสิ่งของลอยไปบนน้ำ ดูใบไม้สิ บางครั้งฉันก็เห็นแมลงด้วย ฉันอยากเดินบนน้ำได้บ้างจัง แต่เท้าแบบนี้คงเดินไม่ได้แน่ สิ่งมีชีวิตบางชนิดถูกสร้างขึ้นมาให้มีเท้าที่เดินบนน้ำได้ ฉันจะลองทำแมลงขึ้นเพื่อทดสอบการเดินบนผิวน้ำดีกว่า ก่อนอื่นต้องไปเตรียมน้ำกับแผ่นฟอยล์ตัดแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็วาดรูปขาแมลงตามแบบลงไปบนฟอยล์ที่พับไว้ คลี่ฟอยล์ออกแล้วก็ตัดตามรอย และนี่ก็คือแมลงเดินบนน้ำของฉัน เทน้ำใส่ลงไปในกระมัง แล้วก็ค่อยๆเอาแมลงที่จะทำขึ้นวางลงไปบนผิวน้ำได้ผล ถึงฉันจะเป่ามันไปรอบๆ มันก็ยังลอยอยู่บนน้ำได้ เหมือนกับว่ามันมีผิวอยู่ที่น้ำเลยนะเนี่ย
ผิวที่เห็นจริงๆแล้วคือโมเลกุลของน้ำนั่นเองค่ะ เป็นเพราะแรงตึงผิวนั่นเองที่ทำให้น้ำจับตัวกันมากพอจะพยุงแมลงของเบลคได้
ฉันเคยเห็นแมลงบางชนิดเดินไปบนน้ำได้เร็วมาก ฉันคงต้องรออะไรเพิ่มอีกหน่อย คราวนี้พับหางให้ลงไปแตะน้ำด้วย ฉันจะเอาน้ำยาล้างจานมา แล้วก็ป้ายลงไปที่หางของมัน ดูสิมันพุ่งเลย
นั่นเพราะน้ำยาล้างจานจะทำลายแรงตึงผิวของน้ำที่อยู่ด้านหลังของแมลงทำให้เกิดแรงที่ทำให้มันเคลื่อนที่ไปได้
ทีนี้ฉันจะลองขยับมือของฉันช้าๆเผื่อว่าฉันจะ โอ้ คงต้องไปฝึกวิชาตัวเบาแล้ว